ใครใครพูดอะพูดว่าไงนะ
โอเคผมเรามาเดี๋ยวนี้เรามารีวิว pcx คันนี้นะผม ก็คันนี้ก็น่าจะไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่ภายนอกก็เดิมๆท่อก็เดิมแต่ว่าเรามาเน้นนี่เราจะมารีวิวตัวกล่อง dck นะครับผมของ ร้านนี้ก็กล่องนี้แหละที่ผมจะไปทำแต่ว่ากำลังรอของอยู่นะครับผม ก็กล่องนี้ มันเป็นกล่องพ่วงนะที่ผมถามเข้ามาเป็นกล่องพ่วงมันพ่วงกับกล่องเดิมแล้วมีสวิตช์ปิดเปิดโหมดมันสามารถจูนยิงได้จูนหอบได้ปลดรอบได้ ทำ quick shift ได้ล็อกรอบออกตัวได้ที่ที่ทำมานะเดี๋ยวมี อาร์ สิบห้า อีกคันนึงอยู่เดี๋ยวไปรีวิว อาร์ สิบห้า อีกคันนึงให้ดูแต่ตอนนี้วันนี้มารีวิวคันนี้ก่อน นะผมคันนี้ก็สภาพข้างนอกก็เดิมๆไม่มีอะไรนะมีแค่ล้อ นิดๆหน่อยๆเดี๋ยวเราจะมาเน้นที่กล่องเขาแล้วกันถ้าใครอยาก รู้ว่ากล่องเขาทำอะไรมากกว่านี้ได้อีกเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้แล้วกันไปดูได้นะผมว่าสอบถามเขาได้ราคาไม่แพง ราคาน่าจะประมาณ ครึ่งนึงของ เอ พี ไอ อ่ะ ประมาณครึ่งนึง เอ พี ไอ มีสวิตช์เปลี่ยนโหมดด้วย เพราะมันเป็นกล่องพ่วงนะครับสำนักนี้ใหญ่นะผมไปเห็นร้านเข้ามาไปดูมาละใหญ่มาก เดี๋ยว อันนี้อันอันนี้ปิดหรือเปิดอยู่ครับ
อืมเปิดอยู่ครับ
เปิดอยู่เดี๋ยวปิดสตาร์ทให้ผมดูหน่อย รถคันนี้ทำเครื่องไหมครับ
เครื่องเดิมครับ
เดิม
เดิมหมดเลย
อันนี้เราปิดปิดอยู่นะผมเราเราปิดเราปิดโหมดอยู่ เราปิดโหมดที่กล่องเออไม่ไม่ไม่ใช่ปิดโหมดครับเป็นเป็นโหมดหนึ่งอยู่ โหมดหนึ่งก็จะเป็นเดิมๆไม่มีอะไรเลยนะแบบไม่ไม่ยิงไม่หอบไม่อะไรแต่ถ้าถ้าเราเปิดปุ๊บก็จะหอบ อ่านี่เห็นไหมเปิดแล้วจะหอบ แต่ถ้าเป็นรถเกียร์น่าจะเล่นได้เยอะกว่านี้ถ้าเป็นรถมีคาร์ดนะครับ อันนี้เบิ้ลยิงไง
ท่อเดิมเป็นท่อเดิม
มันมันจะยิงไหม
ไม่ไม่น่า
ไม่ยิง เขาไม่ได้จูนยิงมาหรอ อ๋อ อืมดับแม่งเลย ไม่ยิง ก็ต่างไหมต่างไหมครับจากจากที่ ก่อนใส่กับหลังใส่
ก็ตอนต้นครับต่าง
ต่างต้น
มาไวขึ้น
ใช่เพราะเหมือนผมถามเขาว่าเขาไม่เน้นไม่เน้นปลายเขาเน้นขึ้นไว
ใช่ครับ
เพราะว่าปลายเดี๋ยวมันจะพังถ้าปลดไปเยอะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปลองขี่หน่อยได้ไหม
ได้ได้ครับผม
เดี๋ยวผมไปลองขี่ขี่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราไปลองขี่ดูว่าต่างไหมอันนี้เดิมเลยใช่ไหมครับ
เดิมหมดเลยครับ
ขี่มือเดียว เอาจริงไหมนะไม่เคยขี่ pcx นะ ไม่เคยขี่เคยขี่แต่ X-Max อันนี้เดี๋ยวเรา ไปลองขี่ดูกันว่ามันต่างไหมแต่เดิมๆผมก็เคยลองสัมผัสมานิดนึงแต่เป็นตัวใหม่นะไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้นะ ผมว่าค่อนข้างมา เอ่อกลางกลางจะมาดีนะ เพราะนี้รถเดิมข้างก็ไม่มีอะไรท่อก็ไม่มีนะผม แต่ผมว่าน่าจะรู้รู้สึกกลางจะมาดีกว่าเพราะผมเคยขับเดิมๆแล้วกลางมันจะ ตื้อๆมันมันมันจะไปมันจะไปเอ่อไวตอนปลายนะผมต้นกับปลาย ผมว่าต้นดีนะ ต้นดีกว่าเดิม อ่ะแล้วมันก็จะหอบ เนี่ยผมถ้าใครสนใจกล่องก็ สามารถทักทางเพจเข้าไปได้เลยนะผมเพราะว่าทางร้านนี้ร้านใหญ่นะผมร้านใหญ่มาก ร้านใหญ่มีมาตรฐานมีไดโน่ขึ้นนะผมวัดแรงม้าให้ดูได้ว่าก่อนใส่หลังใส่ต่างจริงไหม นะครับผมเดี๋ยวเราลองอีกรอบนึงแล้วกัน เพราะวันนี้ผมรีวิวผมเน้นกล่องนะผมไม่ได้เน้น รถสวยอะไรมาก ผมเน้นรีวิวที่กล่อง เน้นเน้นกล่องเลยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะกลับไปรีวิว อาร์ สิบห้า อีกทีนึง แต่ถ้าใครขับ pcx เดิมๆจะรู้นะว่าขึ้นไวไม่ไวแต่ผมอ่ะไม่เคยขับเดิมๆเดิมแต่ไม่ใช่ตัวนี้ ก็เดี๋ยวมาลองดูหน้าไมค์กันว่า เพื่อนๆลองดูว่า pcx เดิมๆอ่ะ มันจะต่างกับ pcx คันนี้ไหมของเพื่อนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองดูกัน โอ้ดับเลย ผมว่าบิดมาติดมือดีนะ เดี๋ยวเราลองดูกัน ในระยะแค่เนี่ยแค่นี้เองนะไวนะผมว่าไว เออมันขึ้นไวจริงนะมันขึ้นไวดีนะ มันไม่เหมือนเคยขับแต่ตัวไอ้นั่นอะตัวตัวใหม่อะ ตัวใหม่มันมันจะมานุ่มๆมันจะมานุ่มๆ อึ๊บ ก็โอเคนะผมถ้าใครสนใจกล่องก็เดี๋ยวผมทิ้ง ทิ้งลิงก์ร้านเขาไว้ให้นะผมติดต่อไปได้นะผมราคาไม่แพงราคาเบามากผมไปไปลองไปติดมาแล้วคันนึงของ อาร์ สิบห้า ของน้องนะผมก็ไปด้วยเหมือนกัน ถ่ายคลิปไว้อยู่แต่ยังไม่ได้ทำลงนะ ก็น่าจะลงก่อนคลิปคันนี้นะครับผม ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกัน แล้วก็ติดตามฝากติดตามทางร้านด้วยนะครับผม ก็ถ้าวันไหนนินจาผมไปใส่เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะผมโอเคครับผมขอบคุณมากครับ